โหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เราจะมาจัด Survival Kit คือกระเป๋า แบบ หยิบยามฉุกเฉินนะคะ สืบเนื่องมาจากหลายๆที่ที่ทุกคนรู้แหละว่ามันเกิดเหตุแผ่นดินไหวเนาะแล้วก็เห็นจากหลายๆโพสต์หลายๆแชร์ที่เออก็เป็นประโยชน์นะคะที่เขาจะมีการเอ่ออย่างที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยที่เขาจะมีการจัดกระเป๋าเพื่อยามฉุกเฉินไว้เลยนะคะก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่ได้ละ ต้องเอามา เอ่อเริ่มจัดบ้างแล้วนะคะก็วันนี้เดี๋ยวมา แชร์กันว่า จะจัดยังไงก็คือณตอนนี้ก็คือจัดตามของที่ยังมีอยู่ก็ยังมีแบบไม่ครบบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ก็ จัดไว้ก่อน เพื่อความ เตรียมพร้อมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะมีไอเทมอะไรที่อยากมาแชร์นะคะ ก็จริงๆเอ่อไอเทมที่อยากแนะนำนะคะก็ ในการจัดกระเป๋าอาจจะเป็นทริคของเราด้วยแหละก็คือ พวกซิปล็อก หลายๆขนาดนะคะซึ่งก็จะมีหลากหลายขนาดนะคะนี่ นี่ แล้วก็จริงๆ reuse ได้นะคะอันนี้เราก็คือ ซื้อกางเกงของแบรนด์นี้แล้วเขาก็เป็นถุงใส่ถุงพลาสติกอย่างเงี้ยมาให้เป็นซิปล็อกเหมือนกันก็เอามา reuse ได้นะไซส์มันกำลังแบบพอดีดีนะทุกคนเนี้ยหนาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จำไม่ได้ว่า ใส่อะไรมาแต่คือใหญ่มากก็เตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็พวกกระเป๋า เล็กๆไว้ แบ่งเออไว้เก็บแบบเป็นหมวดหมู่ต่างๆอันถัดไปก็
อันถัด
เป็นเสื้อผ้านะคะจริงๆก็คือ จัดไว้เซตหนึ่งอันนี้เป็นเกงในกระดาษ คือได้มาตอนคือขอเขามาอันหนึ่ง ตอนที่เราไปนวดตัวที่สปานะคะ นอกนั้นก็จะเป็นเสื้อยืดแล้วก็ กางเกงขาสั้นซึ่งตัวเนี้ยก็คือเป็นของแบรนด์เมื่อกี้แหละมันเป็นกางเกงไนลอนนะคะมันก็จะใส่ใส่สบายใส่ง่ายแห้งง่ายนะคะแล้วก็เลือกสีที่มัน สดใสนะคนจะได้สังเกตเราเห็นนะคะเพราะว่าคือส่วนตัวไม่ค่อยมีเสื้อสีสดๆก็จะมีสีขาวสีดำอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกจัดสีดำละกันแต่ว่าเลือกกางเกงให้แบบสีสดหน่อยนะคะ ก็อันนี้หนึ่งอย่าง อ๋อเมื่อกี้ลืมพอลืมบอกก็คืออันนี้เป็นกระเป๋าแบบ shopping bag แบบพับได้ มันจะม้วนแหละกางออกมาแล้วก็จะใส่ของได้นะคะ แล้วก็มีผ้าขนหนูผืนเล็ก ประมาณประมาณประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะผ้าเช็ดหัวผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งอันนี้เป็นผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็คิดว่าน่าจะซับน้ำได้ดีน่าจะเป็นประโยชน์ไว้หนุนนอนหรือเปล่า anyway อ่ะอันนี้คือหมวดหมู่ของ เสื้อผ้านะคะ อันถัดไปก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบของใช้ toiletry นะคะซึ่ง toiletry เนี่ยจริงๆอ่ะ คือจริงๆมันต้องมียาสีฟันแปรงสีฟันเนาะแต่ว่า ไม่ได้มีสำรองที่บ้านนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปซื้อมาเติม แต่ว่าก็ใส่อันนี้ไว้ก่อนก็คือเป็นเอ่อ cleansing โฟมล้างหน้าแหละ แล้วก็ shower gel เดาเองว่า shower gel น่าจะใช้สระผมได้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าคือมันไม่มีขวดเล็กอะถ้าได้เดี๋ยวถ้าไปซื้อเพิ่มก็จะซื้อแชมพูขวดเล็กไว้นะคะ แล้วก็มี shower cap shower cap ได้มาจากเวลาไปเที่ยวโรงแรมเนี่ยแหละเอ้ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยแหละก็พักตามโรงแรมก็หยิบมานะคะ อันนี้เป็นเอ่อ เป็นฟองน้ำ ขัดตัวนะคะ แบบถ้าแช่น้ำแล้วมันจะพองออกมา อันนี้ได้มา หยิบมาตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็พักที่โรงแรมนะคะ เขาก็มีอันนี้ให้ แล้วก็อะไรอีก อ๋อ ผ้าอนามัยนะคะ ใส่ไว้ในกระเป๋าแบบนี้ คือมันเป็นฟรึบนี้ มันเป็นกระเป๋าเก็บผ้าอนามัยทุกคน คือได้มานานมากหลายปีแล้วแหละ เป็นของพรีเมียมนะคะ ก็อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งอ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็คือทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียกหนึ่งแพ็ค ทิชชู่แห้งหนึ่งแพ็ค อันนี้ก็อีกหมวดหมู่หนึ่งนะคะ แล้วต่อไปก็คือพวกหยูกยาเนาะ เริ่มที่อันนี้เป็นพลาสเตอร์แผ่นใหญ่กันน้ำนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราผ่าตัด เนื้องอกที่มดลูกเนาะ มีแผลที่หน้าท้องนะคะ ตอนที่กลับบ้านมาคุณหมอเขาก็ให้ พลาสเตอร์มาแผ่นเบ้อเริ่มเลยนะคะ คือมันเป็นแผ่นเท่านี้เลยทุกคน ไว้ปิดแผลหน้าท้องนะคะ ซึ่งมันกันน้ำดีมาก เพราะว่ามันคือต้องปิดแผลแล้วก็อาบน้ำ คือมันอาบน้ำได้เลยแหละ อ่ะ นี่ก็เหลือหนึ่งแผ่นพอดีก็ Pack เอาไว้เลยนะคะ ต่อไป ก็เป็นพลาสเตอร์ยาอันเล็ก อ่ะ พลาสเตอร์ยาอันเล็ก ซึ่งเหลืออันเดียว งงมาก ต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ ทั้งบ้านเลยหนึ่งอันถ้วน แล้วก็อันนี้ยาแก้แพ้ จริงๆมันมีกล่องด้วยนะ จะหาก่อน นี่ยาแก้แพ้ ไทลินอล พาราเซตามอล นะคะ แอลกอฮอล์สเปรย์ แอลกอฮอล์สเปรย์ จริงๆมันจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวต้องจะหมดหรือยังเนี่ย ต้องไปเติมนะคะ แอลกอฮอล์สเปรย์ แล้วก็แอลกอฮอล์ pad นี่ แอลกอฮอล์ pad ชอบใช้นะแบบเนี้ย มันสะดวกเหมือนกันนะ แล้วมันก็ สะอาด รู้สึกสะอาดสุดๆ นี่ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ พกไว้เป็น เอ่อ essential